เอา ไปตามบอกว่ามากินข้าว
โอ้ย บอกว่ามันไปหาผู้สาวลูกชายคอยเนี่ยมันฮอตอีหลี ฮอตคือพ่อมันตอนสมัยหนุ่มๆบ่มีผิดเลย <laughs> คอยไม่อยากเว้าเด้อนี่สมัยหนุ่มๆนี่ผู้สาวเขาคิ้วทางเงี้ยวอาดลาดเลย <laughs> เฮ็ดหยัง
เป็นแม่มึงอย่างกูมาฮู้ว่ามึงเป็นคนจังใด
คุณสัตยาค่ะ นี่ปลาไหลค่ะปลาไหลที่คุณจับมา
ขอบคุณครับ
ลุงวีคะ ลุงวีอันนี้อร่อยมากเลย แดดแดดแดดนี่ อร่อยอร่อย อย่างนี้ อันนี้ อะไร มีข้างนึงเลย ตรงไหนครับมันอยู่ข้างหลังหนูนั่นแหละ
มาดิ
ไปช่วยลูกแล้ว
โอเคโอเคโอเค มองนั่นมองนั่นมองนั่น
มันตายแล้วครับ
แอนนี่ก็ตายด้วย
เป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
ทานยาก่อนนะครับ จะได้หายปวดหัว
บัคกะบูอินเตอร์